สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเจอคอกนะครับผม
อู้ยแม่ติบ
ยามเย็นเลย เป็นไงมั่ง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ต้องมีนับมีน็อกกันอยู่หรอกครับ
ไม่ขึ้นอยู่ได้ปีนให้ตกไปอยู่นี่ แข็งแรงไม่ขึ้นดี
ถึง อยู่ละ อยู่ละ อยู่แล้วครับนะนะ แมน
เช็คใหม่วะนี่วะ
อุ้ย
สาวเดียวเลยโคตรโคตร
ห่วยห่วยห่วย กี่เปิดแน่ปูเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็คิดตัวครับนี่ยังไงก้าวหัวนี้รู้เป็นไอ้ใส่ถุงมือให้
โอ้ย
รุดวะรุดวะ นี่พึ่งพึ่งใส่ถุงมือดึงให้
โอ้ย ตัวบ่ได้ง่ายซ้ำ อันนี้
เดี๋ยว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 
ใส่บ่
ได้อีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่ง อีกน้อยหนึ่ง
ดึงมาอีกบ่ ได้บ่ระวังเบ็ด
นี่ก็
จับเหงือก
อาทิงับงับก็เลยครับ
อู้ตัวงามอยู่ โอ้ย
ได้ใช้
ขอบคุณโปรเล็กครับ
เดี๋ยวเจ็บมัน
ไม่มีโปรเล็กนี่อู้
เดี๋ยวเจ็บมัน เหตุการณ์นี้โดยเฉพาะได้ทุกตัวนี้
เกือบครับ โอ้ย โอ้หลุดพอดี
แสดงว่าเขาบ่สุด
แมน
สองลูกเกือบสามลูกแล้วนี่
แต่ว่า แต่ว่าตึงไว้อยู่ เรียบร้อยครับ มาจะเที่ยงนั่งอยู่เที่ยง โอ้ย
มันยังอยู่อยู่เลยนะ
น่าจะอยู่อยู่
โอ้อยู่อยู่
เสร็จครับ ตัวนี้ น่าจะมีสาม สามนิดนิด
สามอยู่
สามนิดนิดเนาะปลาเนาะ
เออ
ตึงตึงเลย
สาม
กัดไกลมากครับ
เดี๋ยวสองก็ได้มันเลย
สวยงามครับผม
สามโลกว่าอยู่
ชะโดคอกนะครับตัวนี้
โอ้แม่งเอ้ยมันขึ้นมันก็ไปขึ้นไกลวะโดดเนาะ
ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ โน้ต GREENAREA ตัวนี้มีคลิปนะครับผม สวยงาม